หนี้7ชนิดเนี่ยเป็นหนี้แล้วไม่ต้องจ่าย คือเช่นยกตัวอย่างว่า อย่างสมมติว่าผัวเมียอย่างเงี้ยนะเกิดผัวไปกู้เงินมาเป็นหนี้ใครก็ได้หนี้สถาบันอะไรเงี้ย บางทีมันถือว่าจดทะเบียนกันไง มันต้องให้เมียจ่ายด้วยไงแต่เขาบอกว่าถ้ากู้ร่วมเซ็นสัญญาร่วมอย่างเงี้ยต้องจ่ายนะ
อา
แต่หมายความไม่ได้เซ็นร่วมแต่กฎหมายมันให้ใช้ร่วมเนี่ยไม่ต้องจ่าย
อ๋อ
นะ
แค่แบบถ้าสามีภรรยาแอบไปทำอะไรคนเดียวเนี่ยอีกฝ่ายไม่ต้องรับผิดชอบว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ใช่แต่บางอย่างต้องไอ้ตามเดิมมันบางอย่างต้องรับผิดชอบไงแต่อันนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนะ
ถูกไหม เออ เออ
และสองหนี้การพนัน ถือว่าหนี้การพนันผิดกฎหมายมีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องจ่ายเลิก
เออ
ไม่ต้องจ่ายเลยแล้วถ้ามาทวงนะแจ้งตำรวจจับเลยเอาง่ายๆอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างนี้ถ้าทำที่เมืองไทยเนี่ยผมว่า
ใช่ไหม จับคนทวงนะ
โอ้โห
จับคนทวงนะครับไม่ได้จับ
เออเข้าใจเข้าใจ
นะ อ่า
คือพูดง่ายหนี้อะไรที่เป็นหนี้นอกระบบไม่อยู่ในระบบที่รัฐเข้ามาดูแลเนี่ย ไม่สามารถทวงคืนได้ว่างั้นเถอะ
ประเภทที่สามเนี่ยหนี้บุคคลก็ได้หรือว่าเป็นหนี้ส่วนตัวหรือหนี้ใครก็ได้เนี่ยนะถ้าคุณเกิน3 ปีแล้วไม่ได้ทวงถามเนี่ยฟ้องไม่ได้ ก็คือถือว่าหนี้หมดเอาง่ายๆไม่ต้องจ่าย
เออ
นะ
เออ
แล้วก็หนี้ที่ว่า หนี้ดอกเบี้ยแพง ที่เราจ่ายคาอยู่จ่ายค้างไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณคิดเกินร้อยละ 3ต่อเดือน หรือ36ต่อปีเนี่ย
เออ
ที่มีอยู่เหลืออยู่ก็เบี้ยวได้เลยไม่ต้องจ่ายเลยเลิกเลย ถ้ามาทวงถือว่าผิดกฎหมายเลยเอาง่ายๆอย่างเงี้ย
เออ
นะ
เออ
นี่อันที่สี่
ว่าอันนี้คือแก้หนี้นอกระบบได้อย่างแบบฉงังเลยนะฉมังเลยนะเพราะว่าคนที่ปล่อยหนี้ออกไปนอกระบบเนี่ย
ใช่ แล้วก็ ข้อที่ห้า
โอกาสไม่ได้เงินคืนแล้วก็ทวงไม่ได้ผิดกฎหมายรัฐบาลเล่นงานเนี่ย ก็จะไม่มีคนปล่อยหนี้นอกระบบต่อไปเลย
ใช่เนี่ยมันวิธีละเขาแก้อย่างเงี้ยมันแก้ได้อยู่แล้วเอา ไอ้ประเภทที่ห้าคือ
นี่คือต้นเหตุเลย
ไอ้หนี้ที่ถูกหักเงินเดือน
เออ
ใช้ระบบหักเงินเดือน นะ
ครับครับ
บางอย่างบางประเภทเนี่ยมันจ่ายเงินไปแล้วมันยังโดนหักคิดดอกเบี้ยซ้ำ
เออ
อันนี้คิดดอกเบี้ยซ้ำไม่ได้เหมือนเก่าไม่ได้
ครับ
เหมือนเก่าไม่ได้เช่นเหมือนกับยนต์
นี่กำลัง ถ่ายภาพเรื่องน้ำท่วม
บางทีรถยนต์ที่เราผ่อนรถยนต์แบบสมัยเก่า ไม่ได้ลดต้นลดดอกเนี่ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
เออ
นะก็ต้องจ่ายเลย
เออ
คือว่าถือว่าต้องนะฮะ แล้วก็ หนี้ประเภทที่หก ที่เป็นบริษัทปล่อยกู้นะแต่เป็นปล่อยกู้โดยไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีใบอนุญาตถูกต้องเงี้ย
ครับ เออ
ที่นี่แบบเปิดขึ้นมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
บริษัทผีอะต้องบอกเงี้ยบ้านเราเรียกบริษัทผี
บ้านเราก็เยอะแยะอย่างเงี้ย
เออ
เยอะแยะไม่หมด
เออ
นะ ก็ไม่ต้องจ่าย คือล้างเลยเอาง่ายๆนะ
เออ
แล้วก็อีกอย่างก็หนี้โดยที่ โดนหลอกเช่น มันหลอกเอาบัตรเราไปกู้เงินอ่ะ
ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเหรอที่บ้านเรา
โดยโซเชียลอย่างเงี้ยโดยเราไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปนี่นะ
เราไม่ได้รับรู้
ก็ไม่ต้องจ่ายเหมือนกันไม่ต้องจ่ายเลยเจ็ดชนิดที่ประกาศมาต้องจ่ายเนี่ย
เออ
นะ
เออ
แต่อันนี้มันเริ่มตั้งแต่2021แล้วนะนี่เริ่มมา2
ครับ
ปีกว่าตัวเนี้ย
ไอ้หนี้นอกระบบใช่ไหมที่ไม่
เจ็ดว่าเจ็ดชนิดเนี่ยเจ็ดชนิดเนี่ย
ที่ผิด เออ เออ
นะ พอดีผมเพิ่งเห็นไงก็เลยเอา
เออ
เนี่ยมันเป็น นี่คือการหนึ่งที่ว่าเราน่าจะเป็นต้นแบบในการจี้นอกระบบอ่ะ
บ้านเราก็หนี้นอกระบบที่เราพยายามจะแก้อยู่แล้วมัน
ก็
ไม่เกิดผลสำเร็จเนี่ย ต้องเอาถอดบทเรียนจากประธานาธิบดี XI JINPING ในบทเรียนของจีนครับ
ใช่ไหม นี่คืออันหนึ่งที่ว่า
บังคับหนี้นอกระบบทั้งหมดผิดกฎหมายและไม่มีสิทธิ์ทวงถามด้วย แล้วก็ไม่ได้ผิดคือพูดง่ายว่า ให้ยกเลิกไม่ต้องจ่ายเลยหนี้ที่ทั้งหลายที่ออกมานอกระบบ
ครับ
ที่คิดดอกเบี้ยมหาโหดต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าของเงินหนี้นอกระบบนี่ก็
ใช่
ต้องหยุดปล่อยหมดเลยทั้งนั้น
เอาง่าย
รัฐบาลออกกฎหมายอย่างนี้ด้วยนะครับนี่คือ ที่ทำแล้ว ประชาชนถึงศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น ในตัวประธานาธิบดี XI JINPING ถึงแม้ได้เลือกตั้งกลับเข้ามาเป็นประธานาธิบดีวาระ
ๆเอาอย่าง